สวัสดีครับวันนี้จะมา จะมารีวิว โยไคการ์ดหรือว่าหรือว่าเซตการ์ดของโยไควอชนั่นเองนะครับ
ขนาดเสียยับขนาด
แล้วเราก็จะมาแกะ กล่องกันนะครับ
ไม่เป็นไรนะฟ้าใสเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ฮันซากุกะหนึ่งในสามนินจาในตำนาน กบดานอยู่ที่นี่ จะได้หายทันที ถึงจะบอกว่ายาดี แต่คงไม่ได้มีรสขมอย่างเดียว ไม่เป็นไรฉันทนได้
ก็นะครับ แล้วนี่ก็จะมา นี่ก็จะบอก
ได้ฟีเวอร์สตาร์หมายเลขสี่สิบสี่เอาละครับเชิญผลมาแลก
จะบอกชื่อของโยไคครับ
มันน่าแปลกจังเลยนะคะคุณสุดาเดะ
ก็หาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปนะครับ ก็พอดีมันไม่โฟกัสนะครับโอเคแล้ว โบคุโร บ้าค่ะถ้าใครอยากดูก็ นะครับ
ได้เลย
ก็หยุดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วครับไปก็จะมาดูตรงส่วนการ์ดนะครับแล้วนี่ก็เป็นของนี่การ์ดนะครับแล้วน่าจะมีคุณจิบาเนี่ยแล้วก็จะมี แทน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 
เรื่องของคุณซิดาเดะก็พอรู้มาบ้างครับ เพราะเคยอยู่หน่วย
โอเคนะครับถ้าใครอยากรู้ ก็เหมือนเดิมนะคะใครอยากรู้ก็ไปซื้อเอาเองนะครับเพราะว่าพอดีผมไม่มีเวลามาอ่านหรอกนะครับ ตอนนี้จะมารีวิวอะไรเข้าเข้าข้างล่างนะครับเกี่ยวกับตัวการ์ดเกมเฉยๆนะครับ แล้วก็การฝังเล่นเดี๋ยวผมจะสอนไว้ที่หลังนะครับ ก็ อ่าไม่รู้นะครับเออ ไหนเป็นไง
การมากเท่านั้น เตรียมพร้อมเรื่องแบบนี้
มาก็ อ่า
แล้วที่คุณต้องสังเวยชีวิตในสงครามยังไง
ดีดี ที่เหมือนเป็นกาเลยอ่ะ
คนเราไม่ได้สูญเสียแล้ว
มันจะไปที่ซื้อมา
ที่ต้องมองเห็นค่าของสิ่งนั้นๆ
ก็
แล้วคนนี้
ก็โอเค
ทำให้หนึ่งในสามนินจาในตำนานนั้นได้ชื่อว่า
นะกันครับ ถ้าระดับของการ์ด
เป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษทางการ
โยไคตอนนี้ก็เป็น โอเคนะครับ
ก็คือผู้สังเวยผู้
ก็จะสามารถเลือกโยไควอชได้สามตัวนะครับ เหมือนเกมโยไควอชเลยนะครับ ก็แกะแล้ว
ไม่ตั้งสองบาท
นี่
ไหน สมาธิ
ยัง ใน นี่เนี่ย โอ้ดีนั่นแหละ อืม
เสียละ ยังต้องมองเห็นค่าของสิ่งนั้นๆยังไง แล้วคนที่ทำให้หนึ่งในสามนินจาในตำนานนั้นได้ชื่อว่า
อ๋อ อันนี้ก็มี หน่วย หน่วยเห็นไหมครับนี่เป็นหน่วยน่า
ผู้เชี่ยวชาญพิเศษทางการ
น่ารักนะครับ
ก็คือผู้สังเวย
แบบ อืมโคมะ โคมะฟัง อืมโกลนี่โอ้ตัวแรนี่นะโกลเนียนนะครับ เออคุโรว่า โดคุโรว่านะครับ นะครับ ก็โยไควอสเนี่ย หากนะครับถ้าเผื่อใครรู้จักเนี่ยมันมันเป็นผีญี่ปุ่นนะครับเป็น
สมาธิ
วิญญาณน้อยน่ารักนะ ไม่ใช่
ตั้งสมาธิที่จุดจุดเดียว
สัตว์ที่น่ากลัวอะไร นะครับ ก็ มีเกมเยอะเลย เกมนี้เกมนี้มารุ นะครับก็ ไปไปไปเปิด ก็จบก็ขอจบการรีวิวก่อนนะครับ ครั้งหน้าจะ ครั้งหน้าจะมา รีวิวเกี่ยวกับเรื่องการเล่นนะครับ ขอไปศึกษามาก่อน ก็สวัสดีครับ